ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรามาอยู่ที่กอไผ่รวกหวานภูกระดึงครับ ตัวนี้เราได้มาจาก ทางภูกระดึงมา3 ปีแล้วมั้ง นี่ก็รอเฝ้ารอว่าให้พันธุ์มันนิ่ง คือไม่มีนี่มาจากเม็ดนะครับ มันก็กลัวจะมีเพี้ยนเหมือนกันคือเราเอามาแล้วเนี่ยเรามาคัด ก็สมมติ100ยังเจอ1เจอ2เจอ3เหมือนกัน ก็คัดทิ้งไปแล้วก็มาเร่งจำนวนอยู่ครับ อันนี้เรากินต้องกินหมดทุกกอเลยครับแล้วถึงจะปล่อยออกไปได้ ตอนนี้มีไหมมีอยู่ครับไม่เยอะครับผมขายอยู่ที่ปีกๆก็200แต่ถ้าเกิดจำนวนมากๆค่อยว่ากันตอนนี้ไม่มีเยอะนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะให้ดูในส่วนของถ้าเราเจอว่าต้นไหนเนี่ยมันเป็นตัวหวานแล้วนี่นะเราเร่งจำนวนได้นะครับไม่ค่อยมีคนบอกนะครับว่าตัวนี้ตอนก็ได้ นะครับผมก็ตอนละครับนี่ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม รากเต็มแล้วนะ รากเต็มแล้วนะครับแล้วเราก็ได้ไปหลายกิ่งแล้วครับนี่ นะครับทีนี้ว่าถ้าเกิดมันอ่อนนี่รออีกนิดนึง นะครับ ก็ไผ่เลี้ยงเราตอนประจำครับแต่ว่าไผ่ลวกนี่ก็ ไม่ยากจนเกินไปครับแล้วเดี๋ยวเราถึงค่อยขุดแต่สำคัญคือต้องชิมนะครับอันนี้ชิมไปแล้วนะครับกระจิ๋วเดียวพอดีแปลงนี้ปลูกอยู่ที่ไหนเนี่ยปลูกอยู่ที่กระบินครับ ผมก็จะเร่งไปปลูกอยู่ที่นครนายก นี่2 ปีนะแทบไม่ได้อะไรเลยครับเนี่ย มันแรงครับนี่ได้ไปหลายกิ่งเหมือนกัน กิ่งที่ตอนแล้วนะครับ โอ้โหไอตัวมดนี่มันเข้ามา ไม่รู้มันหวงหรือเปล่าหรือมันหวานหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ประมาณนี้ครับ ก็บางอันเราก็มาปลูกไว้ก็ไม่ได้เหมือนกันก็ต้องคัดทิ้งไป อันนี้ก็ไผ่รวกหวานภูกระดึง นะครับกินหน่อเป็นหลักครับแล้วก็ลำก็ใช้ได้ครับแต่ลำมันไม่ได้สูงใหญ่กว่าไผ่ลวกที่เราใช้งานนะแต่มันก็ค่อนข้างหนาแล้วก็ค่อนข้าง ตันแต่ว่าเล็กนิดนึง นะครับ ดูดีนะครับนี่ประมาณอกนะครับนี่ ประมาณอกผมนะ ดูนี่ครับนี่เลยหัว นี่เลยหัวนะครับเลยหัว นี่โน้มมานะครับเลยหัว ก็คือตัวนี้ผมก็มองเลยว่าลำ โอเคเลยครับนี่เลยหัวนะครับแต่ว่าลำมันยังไม่ใหญ่นะ ต่อไปมันก็จะใหญ่นี่เลยหัวนะครับ เลยหัวนะครับนี่ดูดิหนาบึกเลย ก็เป็นตัวที่เราก็เฝ้าจำนวนอยู่ครับเร่งจำนวนอยู่เพื่อขยาย ก็ไม่ถึงขนาดยากนะครับนี่ก็ติดหมดเลยแต่รากขาวๆเราก็รอนิดนึง นะครับตัดไปแล้วบางส่วน อันนี้ก็แชร์ไว้ให้รู้จักครับไผ่รวกหวานภูกระดึง นะครับก็เป็นตัวที่ ตอนนี้กระบวนการหวานๆมันก็มีหลายตัวเนาะ มีบงหวานซึ่งมันน่าจะออกมาประมาณ10 ปีแล้วครับแต่รวกหวานนี่ก็มีหลายท่าน เอาไปทำการตลาดการตั้งชื่อตั้งอะไรใหม่ก็แล้วแต่นะแต่เราก็ยังใช้คำว่าภูกระดึงจากแหล่งกำเนิดนะครับ โอเคอันนี้ก็ให้รู้จักครับ กินดิบๆได้เลยนะตัวนี้นะ แล้วลำก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็ได้หลายจุดประสงค์นะได้หลาย ประโยชน์นะครับ ฝากไว้ครับรวกหวานภูกระดึงครับ ขยายพันธุ์ขุดง่าวตอนกิ่งครับ โอเคนะครับสวัสดีครับลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย